ระวังพี่มันน่าจะดัก
ค่ะ โอเค โอ้โหสวย อยู่มิดตวง อพาร์ต
เอ้ยกูยิงอะไรของกู ผมยิงไม่ได้ผมยิงไม่ได้ โอ้ยพี่อีกตัวโอ้โห
อุ้ยไอ้ตังไอ้ตัง
ไอ้เหี้ยกูปิวเลย โอ้โหหันมากูเจอสองโอ้ยโอ้โห ยิงไม่โดนเลย
ชอบเพลงนี้จังเลยวะ
ไม่ไหวแล้วเราก็หาว่าเรากากแล้ว ใช่กูกาก
ตัง
ว่าพี่
ฮันน่า ฮันน่า ก็จริงนี่ อ่ะ โอ้ไม่ใช่
ซีดียิงด้วยบอกแล้ว ผ้าเดียวกันเลย
วะ
อพาร์ตไม่ใช่อพาร์ตจะพาเลท
พระเดชสั้นตอนด้านสวย ผมเองผมเอง
ไม่เข้าไปอะพี่ เร็ว เร็ว
มันวิ่งไปแล้ว
เมื่อตายผมเห็นพี่ถอยออกมา โอ๊ย ผมขอไปบีได้ไหม
นั่นสิ ไปไหนก็ได้ตัวแล้ว เฮ้ยไอ้ทางเดี๋ยวเหอะ สวย
คุณสเปรย์อะไรของคุณเนี่ย
ได้
อ้าวอ้าวอ้าว
มีคนเสียงหลง ยิงผม ไอ้ตัง
โอ้ยเอาใช่ ขำอะไรพี่
จบตอนนี้พักผ่อนไปตาม
ผมจะไปเล่น Silent Hill พี่ยังอยู่อ่ะ
เดี๋ยวก็ยังอยู่อาจจะอยู่ยาวจนถึง70-80ก็น่าจะอยู่ยาวประมาณนั้นอะ
จะซื้อเลยเหรอ ไม่เล่นแล้วอยากออกเกมว่ะมุกพี่แม่งเจือน
ไอ้ตัง นี่เป็นไง โดน คุณว่ามุกผม
ผมจะไป top mid เฉยๆผมจะไปยิงมันพี่ โอ้โหไอ พี่มันลัดอ๋อ
<laughs>
โอ้
เออ นี่เอา XM ไป ลวงท่อ
เอาได้นะ ผมไปก่อนได้นะ
อ้าวเซ็ง
อ่ะ
เดี๋ยวผมนำ
ว่ะ
โอเค
แล้วพี่ตาม
เอาไปลวงท่อ
ต้องไปซื้อกาแฟ
<laughs> ระวังโดนซุดพอละ
อู้
ผม drop bomb ไว้ก่อนเลย
เอาเลยเอาเลยแล้วใครเก็บละเนี่ย เอาไปเลยไปเลยไปเลย
เรามีมือระเบิดของเราอยู่แล้วพี่
ปาสโมกโคกไปเลย
วิ่งไปเก็บ
นี่ <laughs> ลวงท่อไปล้วงต่อระวังบนซ้ายระวังบนซ้าย
ไม่มีเคลียร์ไปแล้วพี่
แป๊บเลย
เคลียร์
โอ้โห เข้าไปล้วงเลยเข้าไปล้วง
เคลียร์
โอ้โหมันเก็บสามหัวแล้วเข้าไปล้วงต่อเข้าไปล้วงต่อ
เคลียร์
สี่ <laughs> เอาให้เอ็ดไปเข้าไปล้วงต่อ
อยู่นี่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 อยู่กับนี่อยู่กับนี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยโอ้ยปล่อยไปให้เอ็ด
เคลียร์
<laughs> เอ็ด
เนี่ยตามหลังมันมาเนี่ย
ขอบคุณครับ
อันนี้ไม่ยิงด้วยตามหลังมันมาเนี่ย
เฮ้ยปืนพี่ลงอาคมมาเจ๋ง
นัดเอา XM
ทำอะไรของมึง กูยิงอะไรของกู แต่ก็ได้อยู่มันก็เท่อยู่
โรเจอร์ สวย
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 เป็นไงเจอคุกกูยังกันน็อต
แต่ก็ สวยตาม โอ้ชิตบานาน่าเธอบานาน่า เฮ้ย
มันโดนระเบิดผมฆ่าตาย
เออไอ้พวกเหี้ยนี่เล่น AW
เห็นไหมเห็นไหมโดน
เออเห็นละ
ลูกซองระยะใกล้
อ้างมีสองตัวลูกซองตวง
ไอ้เหี้ยแถวบ้านกูไม่เล่นลูกซองนะไอ้นนท์
เออไม่ได้หมายถึงตัวนั้น
กูเลย ไอ้นนท์เสียงไม่ใช่เพื่อนนะ
เข้าใจ
โอ้ยยัดเก้ยัดเก้จิตใจน้ำแน่เก้เก้
แจ็ค เมื่อกี้ใครยิงกูเจ็บไหม
Let's go
นี่ที่ไทยเลยจะไม่มี alone
ไม่ได้ไปซ่าเลยรอดแล้วเด้อไอ้
โอ้ยเฮียตรงนี้มีสองคนในสัตว์ นั่นแหละมีสองคนเลย โคตรเหี้ยเลย โคตรเหี้ย
จุกหลบจุกหลบ
จอกแจ้จอกแจ้ ว่าใคร
ใครแม่งเฮ้ยเฮียอะไร
ใครมา
มึงเฮ้ยเฮียอะไรกูตกใจ
ร้องดังเลย ร้องซะดังเลย โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ยิงมึงไม่ได้หรอทำไมโดนกู ฮะ อุ้ยแล้วดิเหี้ยเป็นควยอะไรกูเนี่ย เดี๋ยวกูจะปาระเบิดหลอกแฟด แฟด แฟด มีชูเฮ้ยปาเหี้ยเดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดหรอก ไอ้เหี้ยกูก็มองมึงอยู่ไอ้เหี้ยหัวหน้าทีมปัญญาอ่อน เฮ้ยอย่าเก็บปืนเดี๋ยวก็ตายห่าหรอก
ถ้ากูเล่นดีๆน่าจะสกอร์สวยกว่านี้นะ
จริงจริงจริงใช่ใช่ ไม่เอาเฮ้ยยิงทำเหี้ยอะไร
ปาไม่ได้กูยิงแม่งเลย
ค่อยๆนะค่อยๆย่อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราไม่รีบเราไม่รีบ
<laughs> มีคนโดนนะ
อุ้ยเหี้ยระเบิดใครวะ โอ้ย ของใครวะ โอ้ยไฟใครวะ เหี้ย ปามาไม่หยุดเลยสัส
เอ้ยนี่ ดูนะดูนะดูนะ
ว้าว
โอ้โอ้
แข็งมาก
กุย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  Easy.
โอ้ย โอ้ยเอ เอเอ
ว้าว
ตัวขวามือไอ้ซ้ายมือ สวย
นี่ไงกว่าจะยิงโดน นี่ไงกว่าจะยิงโดน โอ้
เอาเลยล้วงข้างล่าง สวยงามพระรามเก้าขึ้นไปเลี้ยวขวา
เอาถ้าลงใต้ไปไหนอะแดง
ฝากบอมนะครับ
อ๋อ เจนอ๋อไม่อ่ะไม่ cheating หรอกพวกมึงกากกันเอง
ในขนาดนั้นเอง
ยิงด้วยว่ะ
โอ้ยมันจะยิงโดน
เอ๋ ยิงเอ๋
ไอ้โดนข้างๆ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้โดน ข้างๆ ไอ้โดนตื่น
ใช่ ไม่ตื่นเลย กูไม่ตื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไอ้นนท์
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้สัตว์กูร้องวากเลยไอ้เหี้ย2,000ไอ้นนท์2,000
กองดำกองดำ
ไอ้เหี้ยของดำมันกลับมาอีกแล้วไอ้นนท์
อ๋อ
แต่มันไม่เคยมาหากูเลย
โอ้ยเหี้ย
กูก็เติมไม่เห็นได้เลย
<laughs>